ลิงทองผู้ไกล่เกลี่ย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าทึบแห่งหนึ่ง ที่เขียวขจีและอุดมสมบูรณ์ มีลิงทองขนเป็นมันวาวตัวหนึ่ง ชื่อว่าขุนทอง อาศัยอยู่บนต้นไม้สูงใหญ่ ขุนทองมีดวงตาสีน้ำตาลอ่อนที่เปล่งประกาย มีไหวพริบและปัญญา เขาขึ้นชื่อว่าเป็นสัตว์ที่ฉลาดที่สุดในป่าแห่งนี้ ขุนทองใช้ชีวิตอย่างสงบสุขในป่า คอยช่วยเหลือเพื่อนสัตว์ที่เดือดร้อน และเป็นที่ปรึกษาให้กับสัตว์ป่าทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นการหาอาหารในฤดูแล้ง การรักษาบาดแผล หรือการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทเล็กๆน้อยๆระหว่างสัตว์ชนิดต่างๆ ทำให้เขาเป็นที่รักใคร่และเคารพนับถือของสรรพสัตว์ในป่า วันหนึ่ง เสียงโวยวายและความวุ่นวายได้แผ่ขยายไปทั่วป่า ขุนทองได้ยินเสียงตัดไม้และเสียงร้องของสัตว์ป่าที่ตระหนก เขาปีนขึ้นไปบนยอดไม้สูงสุดเพื่อสำรวจสถานการณ์ สิ่งที่เห็นทำให้เขาตกใจ ชาวบ้านจากหมู่บ้านใกล้เคียงกำลังขยายพื้นที่ทำกินเข้ามาในป่า พวกเขาโค่นต้นไม้และเผาป่าเพื่อทำไร่ ขุนทองลงจากต้นไม้และวิ่งไปยังที่ประชุมฉุกเฉินของเหล่าสัตว์ป่า ที่นั่นเขาได้พบกับผู้นำสัตว์ป่าหลายชนิด ทั้งพญาเสือดำผู้ทรงพลัง นกฮูกแห่งปัญญา และกระต่ายขาวผู้ว่องไว ทุกตัวต่างแสดงความกังวลและโกรธแค้นต่อการรุกรานของมนุษย์ สัตว์ป่าทั้งหลายต่างโกรธแค้น กวางป่าเขาใหญ่ ที่พญาเก้าเขานำฝูงสัตว์บุกเข้าไปในหมู่บ้าน เหยียบย่ำพืชผลและทำลายบ้านเรือน ชาวบ้านตอบโต้ด้วยการวางกับดักและล่าสัตว์ป่ามากขึ้น สถานการณ์เริ่มบานปลายและรุนแรงขึ้นทุกวัน ขุนทองเฝ้ามองด้วยความกังวล เขารู้ว่าถ้าปล่อยให้เป็นเช่นนี้ต่อไป ทั้งป่าและหมู่บ้านจะได้รับความเสียหาย จึงตัดสินใจเสนอตัวเป็นคนกลางไกล่เกลี่ย แม้จะมีเสียงคัดค้านจากสัตว์ป่าบางตัว ที่ต้องการแก้แค้น แต่ด้วยคำพูดอันชาญฉลาดและน้ำเสียงที่หนักแน่น ขุนทองก็สามารถโน้มน้าวให้ทุกตัวยอมรับแผนการของเขา ในวันที่ท้องฟ้าสดใส ขุนทองเรียกประชุมทั้งสองฝ่าย ที่ทุ่งหญ้ากว้างกลางป่า ฝั่งหนึ่งเป็นชาวบ้านที่ถือมีดพร้าและจอบ อีกฝั่งเป็นสัตว์ป่านานาชนิด ทั้งสองฝ่ายจ้องมองกันด้วยสายตาหวาดระแวง บรรยากาศตึงเครียด ขุนทองกระโดดลงมาจากต้นไม้ ยืนตรงกลางระหว่างทั้งสองฝ่าย เขาพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลแต่หนักแน่น เพื่อนร่วมป่าและเพื่อนชาวบ้านที่รัก เราทุกคนต่างต้องการที่อยู่อาศัยและอาหาร แต่การทำร้ายกันไม่ใช่ทางออก เรามาร่วมกันหาทางแก้ปัญหาที่ทุกฝ่ายได้ประโยชน์กันดีกว่า ขุนทองใช้เวลาหลายวัน รับฟังปัญหาทั้งสองฝ่าย เขาเรียนรู้ว่าชาวบ้านกำลังเผชิญกับความยากจน และการขาดแคลนอาหาร ในขณะที่สัตว์ป่าก็กำลังสูญเสียที่อยู่อาศัยและแหล่งอาหาร ขุนทองคิดหนักถึงทางออกที่จะทำให้ทั้งสองฝ่ายอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ หลังจากนั้นเขาปีนขึ้นไปบนยอดเขาสูงของป่า ที่ซึ่งเขาได้พบกับเทพารักษ์ผู้พิทักษ์ป่า ขุนทองอธิษฐานขอพรและคำแนะนำ เทพารักษ์ประทับใจในความมุ่งมั่นของขุนทอง จึงมอบผลไม้วิเศษ3ลูกให้ พร้อมกับสอนวิธีใช้และเงื่อนไขในการใช้พลังวิเศษนี้ เมื่อกลับมา ขุนทองเรียกทุกฝ่ายมาพบอีกครั้งที่ลานกว้างกลางป่า เขาเสนอให้ชาวบ้านคืนพื้นที่บางส่วนให้กับป่าและสัตว์ป่า โดยแลกกับสิ่งมหัศจรรย์ที่จะเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาไปตลอดกาล ทั้งสองฝ่ายต่างสงสัยและไม่แน่ใจ แต่ก็ยอมฟังข้อเสนอของขุนทอง ขุนทองหยิบผลไม้วิเศษลูกแรกขึ้นมา มันเปล่งแสงสีทองวาววับ เขาบีบน้ำจากผลไม้ลงดิน ทันใดนั้น ต้นไม้วิเศษก็งอกขึ้นมาตรงหน้าทุกคน มันเป็นต้นไม้ที่ออกผลเป็นเครื่องมือทางการเกษตรที่สุดวิเศษ ไม่ว่าจะเป็นจอบที่ขุดดินได้เองโดยไม่ต้องออกแรง เคียวที่เกี่ยวข้าวได้รวดเร็วดั่งสายลม หรือตะกร้าที่บรรจุของได้ไม่รู้จบ ชาวบ้านต่างตื่นตาตื่นใจกับสิ่งมหัศจรรย์ที่อยู่ตรงหน้า ผลไม้วิเศษลูกที่สอง เมื่อบีบน้ำลงในแม่น้ำ มันก็ทำให้น้ำในแม่น้ำกลายเป็นน้ำวิเศษที่รักษาโรคภัยได้ทุกชนิด และยังทำให้พืชผลเติบโตเร็วผิดธรรมชาติ ทั้งชาวบ้านและสัตว์ป่าต่างอัศจรรย์ใจกับพลังของน้ำวิเศษ ส่วนผลไม้ลูกสุดท้าย ขุนทองบีบลงบนก้อนหินใหญ่ ทำให้หินกลายเป็นรูปปั้นเทพรักษ์ที่มีชีวิต คอยปกป้องหมู่บ้านจากภัยธรรมชาติและสัตว์ร้าย รูปปั้นเทพารักษ์ลืมตาขึ้นและกล่าวทักทายทุกคน ทำให้ทั้งชาวบ้านและสัตว์ป่าต่างยำเกรงในพลังศักดิ์สิทธิ์นี้ ขุนทองอธิบายถึงข้อเสนอของเขา โดยขอให้ชาวบ้านคืนพื้นที่บางส่วนให้กับป่า และใช้เครื่องมือวิเศษในการทำเกษตรแบบยั่งยืน แลกกับการได้ใช้น้ำวิเศษและการคุ้มครองจากรูปปั้นเทพารักษ์ ส่วนสัตว์ป่า ขุนทองขอให้พวกเขาเคารพเขตแดนของหมู่บ้าน และไม่รุกล้ำเข้าไปทำลายพืชผล โดยแลกกับการที่พวกเขาจะได้ดื่มน้ำวิเศษจากแม่น้ำ ซึ่งจะทำให้พวกเขาแข็งแรงและอายุยืน ทั้งสองฝ่ายประหลาดใจและยินดีกับข้อเสนอนี้ พวกเขาตกลงทำตามคำแนะนำของขุนทองด้วยความเต็มใจ มีการลงนามในข้อตกลงสันติภาพระหว่างมนุษย์และสัตว์ป่า โดยมีขุนทองเป็นพยานและผู้ไกล่เกลี่ย เวลาผ่านไป หมู่บ้านเจริญรุ่งเรืองด้วยเครื่องมือวิเศษและพืชผลที่อุดมสมบูรณ์ ชาวบ้านมีสุขภาพแข็งแรงด้วยน้ำวิเศษ และอยู่อย่างปลอดภัย ภายใต้การคุ้มครองของรูปปั้นเทพารักษ์ ในขณะที่ป่าก็กลับมาอุดมสมบูรณ์ สัตว์ป่ามีชีวิตที่ยืนยาวและแข็งแรง ทั้งสองฝ่ายอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข โดยมีขุนทองคอยดูแลให้คำปรึกษา มีการจัดงานเทศกาลร่วมกันทุกปี เพื่อฉลองสันติภาพและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันระหว่างมนุษย์และสัตว์ป่า เรื่องเล่าของลิงทองผู้ไกล่เกลี่ย แพร่กระจายไปทั่วแผ่นดิน กลายเป็นตำนานที่เล่าขานสืบต่อกันมาจนถึงทุกวันนี้ ผู้คนจากทั่วสารทิศต่างเดินทางมาเพื่อขอคำปรึกษาจากขุนทอง และเรียนรู้วิธีการอยู่ร่วมกันอย่างสันติระหว่างมนุษย์และธรรมชาติ แม้ว่าขุนทองจะมีชื่อเสียงโด่งดัง แต่เขาก็ยังคงถ่อมตัวและอาศัยอยู่บนต้นไม้ใหญ่ในป่าเช่นเดิม เขาใช้ปัญญาและความเมตตาในการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นข้อพิพาทระหว่างหมู่บ้าน หรือความขัดแย้งระหว่างมนุษย์กับสัตว์ป่าในพื้นที่อื่นๆ วันหนึ่ง มีการค้นพบแร่ธาตุที่มีค่าในเทือกเขาใกล้เคียง ทำให้เกิดกระแสการเข้ามาขุดเหมืองของบริษัทใหญ่จากเมืองหลวง ขุนทองต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการเจรจาต่อรอง เพื่อรักษาสมดุลระหว่างการพัฒนาเศรษฐกิจและการอนุรักษ์ธรรมชาติ ในที่สุด เขาก็สามารถหาทางออกโดยการเสนอให้ใช้เทคโนโลยีการทำเหมืองที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และจัดสรรผลประโยชน์ส่วนหนึ่งเพื่อการอนุรักษ์ป่าและพัฒนาชุมชน ปีแล้วปีเล่า ขุนทองยังคงทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์ความสมดุล เขาสอนลูกหลานทั้งมนุษย์และสัตว์ให้เข้าใจถึงความสำคัญของการอยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืน เขาส่งเสริมให้มีการศึกษาและวิจัยเกี่ยวกับระบบนิเวศของป่า และนำความรู้สมัยใหม่มาผสมผสานกับภูมิปัญญาดั้งเดิม แม้ว่าขุนทองจะแก่ชราลง แต่ปัญญาและความเมตตาของเขายังคงเจิดจ้าเหมือนเดิม ก่อนที่เขาจะจากไป ขุนทองได้ฝากภารกิจสำคัญให้ลูกศิษย์ของเขาที่ได้สั่งสอนมาตลอดหลายปี ทั้งมนุษย์และสัตว์ โดยให้พวกเขาสืบทอดเจตนารมณ์ในการรักษาสมดุลระหว่างการพัฒนาและการอนุรักษ์ วันสุดท้ายของขุนทอง เขาปีนขึ้นไปบนยอดไม้สูงสุดของป่า มองดูผืนป่าที่เขียวขจีและหมู่บ้านที่เจริญรุ่งเรือง ด้วยรอยยิ้มแห่งความภาคภูมิใจ เขาหลับตาลงอย่างสงบและจากไปอย่างสมศักดิ์ศรีของผู้ที่ได้ทำหน้าที่ของตนอย่างสมบูรณ์ หลังจากการจากไปของขุนทอง ชาวบ้านและสัตว์ป่าต่างร่วมกันสร้างอนุสรณ์สถาน เพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีของเขา ณ จุดนี้กลายเป็นศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้และการสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนจากทั่วทุกสารทิศที่มาเยือน ตำนานของขุนทอง ลิงทองผู้ไกล่เกลี่ย ยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนรุ่นต่อๆมา ในการแสวงหาทางออกที่สร้างสรรค์สำหรับความขัดแย้งระหว่างมนุษย์และธรรมชาติ เรื่องราวของเขาถูกบันทึกในตำราเรียน ถูกเล่าในบทเพลง และถูกจารึกในใจของผู้คนตลอดกาล เป็นเครื่องเตือนใจว่าด้วยปัญญา ความเมตตา และความมุ่งมั่น เราสามารถสร้างโลกที่มนุษย์และธรรมชาติอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุขและยั่งยืน